สวัสดีค่ะ กลับมาพบโลกของการดูดวง เย้ อย่างแรกนะคะ เราก็จะเปิดวาร์ปว่าเดือนกุมภานี้ ผู้ศรัทธาแต่ละวันจะเป็นเยี่ยงไรนะคะ ก่อนที่เราจะไปดูคลิปกันนะคะ อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe หรือปุ่มตรงนี้กดให้หมดนะ เม้นบันทึกคลิปหรือกดแชร์แล้วก็เป็นกำลังใจให้กันและกันด้วยนะจ๊ะ ก่อนที่เราจะไปเปิดวาร์ปของการดูดวงนะคะ ก็อย่าลืมมีสติและมีวิจารณญาณในการรับชมรับฟังเนาะเพราะการดูดวงครั้งนี้เป็นการดูดวงแบบโดยรวมไม่ใช่ผู้ใดผู้หนึ่งนะคะ เอาไปเป็นแนวทางการใช้ชีวิต หรือเอามาเป็นแนวทางในการองค์ประกอบในการตัดสินใจนะจ๊ะ ผู้ศรัทธาที่เกิดวันเสาร์ขอให้คุณเพ่งมาที่ไพ่ที่คุณเห็นนี้ จากนั้นให้คุณท่องนะโมตัสสะ3จบ เราจะวาร์ปใช้ไพ่ทั้งหมด 5 ใบเป็นตัวแทนของผู้ศรัทธาที่เกิดวันเสาร์ว่าดวงคุณจะเป็นเยี่ยงไรนะคะ ตื่นเต้นนะคะ ตอนนี้ก็แป๊บๆก็เดือนกุมภาแล้วเนาะอ๋อมา2ใบ แล้วก็เราน่าจะลงให้ก่อนเทศกาลตรุษจีนก็อย่าลืมนะคะ ก็สวัสดีชัยนิดชัยหน้ากันนะคะชินเจยุอีชินีหัวชัยชินเจยุอีชินีฟังชัยนะจ๊ะ มา ดวงประจำเดือนกุมภาดวงประจำเดือนกุมภาของผู้ศรัทธาที่เกิดวันเสาร์ได้แก่เปาะว้าว เด็กหนุ่มถือดาบ อัศวินถือเหรียญ โอ้อัศวินถือไม้เท้า แปดดาบ สุดท้ายท้ายสุดเปาะโอ้ The Sun คุณได้ The Sun แล้วนะ มาค่ะ จากไพ่ทั้งหมดทั้งมวลจากไพ่ทั้งหมดทั้งมวลคะแนนเต็ม10คะแนนเต็ม10คุณเอาไปคุณเอาไปปั๊บ6คะแนนค่ะ อย่างแรกต้องบอกก่อนนะว่าเดือนกุมภานี้ คนเกิดวันเสาร์เป็นดวงของการเดินทาง เป็นดวงของการโดนจับตามอง แต่ต้องบอกเลยนะคะว่าไม่ต้องสนใจอะไร เพราะสุดท้ายสิ่งที่เขาจับตามอง มันก็ไม่ได้สำเร็จผล เพราะคุณได้ไพ่ The Sun จำไว้เลยนะคะ ใครเกิดวันเสาร์ขยันหมั่นเพียร และคุณจะได้สิ่งที่คุณปรารถนา ใครที่เกิดวันเสาร์ที่อยากจะ1ออกรถ 2เดินทาง 3ไปคุยกับหุ้นส่วนต่างๆนานาบอกได้เลยค่ะ say yes สัปดาห์แรกอาจจะบอกเขาอาจจะ no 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 แต่สุดท้ายใจอ่อนอ่อนใจเพราะความมีมานะ ใครเกิดวันเสาร์นะคะ พิมพ์มาเลยนะคะว่ามีมานะ มีมานะ และคุณจะสำเร็จจำคำพี่หมอซันนะคะ อึดอัดหน่อยแก้ปัญหาหน่อยแต่สุดท้ายอัศวินเหรียญอัศวินไม้เท้าและ The Sun สวยๆ แน่นอน1,000,000%ฟันตรงๆค่ะ signature ในการทำบุญนะคะสำหรับคนเกิดวันเสาร์มีโอกาสไปไหว้พระหน้าปก อย่างที่บอกว่าพี่หมอลงให้ก่อนตรุษจีน เรามาสวัสดีสากลไปแล้ว สวัสดีจีนไปแล้ว ของบ้านเราเมษาสวัสดีปีใหม่ไทย แต่วันนี้ signature ในการทำบุญไหว้พระหน้าปกคนเกิดวันเสาร์จะเฮงดังและปังรวย ปังจงจงครับ ฟังจงจงเลยนะคะ อย่าลืมนะคะ มีรอยยิ้มนะมานะหน่อยบอกได้เลยว่าสำเร็จแน่นอน